สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ยบก็มีรถหรูคุณภาพดีๆ มานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ แล้วคันนี้นะคะเป็นรุ่นท็อปสุด ไมล์น้อยไมล์แท้ นั่นก็คือ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ AMG Coupe ปี สองพันสิบสอง นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยงามรอบๆคันกันเลยนะคะ เราจะเริ่มจากบอดี้ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าของเขาจะมีเส้นสายที่ลากยาวลงมานะคะ ซึ่งคมชัดเจนตอบรับกับไฟด้านหน้าได้เป็นอย่างดี ในส่วนไฟด้านหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ซีนอนนะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ด้วย และไฟด้านหน้านะคะ ก็ยังสามารถปรับเลี้ยวตามองศาของพวงมาลัยได้ ในส่วนกระจังด้านหน้าครอบด้วยโครเมียมสีเงินเป็นแบบสามชั้นเรียงนอนนะคะ ซึ่งทำให้ตัวรถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น และที่พิเศษเลยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดถึง หก จุด เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์คนรักรถสปอร์ตมากๆนะคะ อย่างด้านล่างนะคะ ก็เป็นล้ออลลอยขนาด สิบเก้า มาพร้อมกับแม็กแต่งที่เจ้าของเดิมเขาแต่งมาให้หล่อๆเท่ๆเลยนะคะ และถัดกันมาตรงนี้นะคะ Blue Efficiency นั่นก็คือบ่งบอกว่าคันนี้นะคะ นอกจากจะช่วยลดเชื้อเพลิง ช่วยลดมลพิษนะคะ รักษาสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ ในส่วนตัวบอดี้ของเขานะคะ มาด้วยทรงคูเป้เท่ๆ แล้วก็มาด้วยสีดำซึ่งให้ความสุขุมนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะคะ จะเป็นกระจกพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัว ซึ่งขอบประตูของเขานะคะ จะตกแต่งด้วยโครเมียมสีเงิน ตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีดำได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วริ้วรอยรอบคันต้องบอกเลยว่าน้อยมากๆ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลดีมากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่บอดี้ท้ายรถนะคะ ก็ยังคงความหรูหราความสปอร์ตนะคะ อย่างด้านบนท้ายรถตรงนี้เขาจะมีเหลี่ยมมีสันตอบรับกับคิ้วโครเมียมได้เป็นอย่างดี และในส่วนไฟเบรกดวงที่สามก็จะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี การดีไซน์เขาจะมีความเรียวยาว ตั้งแต่ด้านข้างนะคะ มาถึงด้านหลังตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นกล้องเอ่อมองภาพขณะถอยจอดมาให้นะคะ แล้วก็มี parking sensor มาให้ทั้งหมด สี่ จุด ล่างสุดเป็นท่อไอเสียที่ครอบด้วยโครเมียมสีเงินเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูภายในท้ายรถกันเลย นี่ค่ะ เราเปิดผ่านรีโมทตรงนี้ได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วภายในนะคะต้องบอกเลยว่าเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษามาเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าภายในนะคะคือใหม่เนียบมากๆเลย สามารถวางสัมภาระได้เยอะด้วย หรือจะวางกระเป๋าใบใหญ่ๆก็ได้สบายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมความสวยงามด้านในกันต่อเลยค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ต้องบอกเลยว่าหรูหราสปอร์ตเต็มพิกัดนะคะ ถ้าใครที่ชื่นชอบความเร้าใจต้องชอบแน่นอนเลย เพราะว่าเขามาด้วยโทนสีดำแดงค่ะ อย่างในส่วนเบาะของเขานะคะ ก็เป็นเบาะหนังสีแดง มาด้วยรูระบายอากาศแบบนี้นะคะ ระบายความร้อนให้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นเบาะหนังที่แบบเกรดคุณภาพพรีเมียมมากๆ เป็นเบาะหนังแบบสปอร์ตนะคะ รับรองได้เลยถูกใจสายสปอร์ตแน่นอนค่ะ และก็ยังปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ และที่สำคัญเลยคือสามารถ memory ได้ทั้งสองฝั่งด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้านะคะ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้าก็มาด้วยโทนสีดำเพิ่มความหรูหราด้วย trim สีเงินนะคะ ในส่วนคอนโซลกลางก็มีหน้าจอมาให้นะคะ ตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นมัลติมีเดียต่างๆนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธโดย control ผ่านปุ่มตรงคอนโซลกลางตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดกันมานะคะ ในส่วนของแอร์นะคะ ก็จะ สามารถปรับแอร์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีดค่ะ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่มาให้เลือกทั้งหมด สาม โหมดด้วยกันนะคะ ได้แก่โหมด manual โหมด Eco Pro นะคะ แล้วก็โหมดสปอร์ตค่ะ มาดูกันต่อที่ด้านหน้าคนขับนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แบบท้ายตัดตามสไตล์รถสปอร์ตเลยนะคะ นอกจากจะเพิ่มเสียง ลดเสียง รับสายวางสายได้แล้ว เขาก็ยังมี Cruise Control มาให้ด้วย แล้วถ้าเพื่อเพิ่มความเร้าใจนะคะ ก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย และที่เป็นจุดเด่นของคันนี้เลยนะคะ นั่นก็คือเลขไมล์ของเขาเองนั่นเองนะคะ ซึ่งไมล์น้อยมากๆ แถมเป็นไมล์แท้ด้วยเพียงแค่ แปดหมื่น โลเท่านั้นนะคะ และที่สำคัญรถสปอร์ตเท่ๆแบบนี้ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ Panoramic Sunroof นั่นเองค่ะ ด้านหลังนะคะเห็นเป็นทรงคูเป้แบบนี้นะคะ แต่ว่าพื้นที่ในการใช้สอยหรือว่า พื้นที่ในการโดยสารนะคะ ต้องบอกเลยว่านั่งได้ถึง สองตำแหน่งแบบสบายๆ ไม่ดูอึดอัด หรือว่า ทำให้รู้สึกแคบเลยนะคะ คือกว้างมากๆ มาด้วยเบาะหนังสีแดงเช่นกันนะคะ มีรูระบายอากาศมาให้ตรงกลาง ก็มีที่วางอาหารหรือวางแก้วน้ำได้อีก สองตำแหน่ง และที่สำคัญเลยมีแอร์ตอนหลังมาให้ด้วย รับรองได้เลยว่าคันนี้ต้องถูกใจสายสปอร์ตอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตคูเป้ขับสนุกเร้าใจคุณภาพดีๆ เจ๊ยบขอแนะนำ Mercedes-Benz E สองห้าศูนย์ Coupe คันนี้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาชมรถ เข้ามาทดลองขับกับเราได้แล้วทุกวันที่ OPENROAD สำหรับวันนี้เจ๊ยบก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย